และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่งนาทีกับกปถ.ครับ
ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้กรมการขนส่งทางบกจัดหน่วยเคลื่อนที่ออกตรวจจับความเร็วรถโดยสารสาธารณะด้วยกล้องเลเซอร์ในเส้นทางสายหลักเข้าออกกรุงเทพมหานครและติดตามรถโดยสารสาธารณะทุกคันผ่านศูนย์บริหารจัดการเดินรถด้วยระบบ จี พี เอส เพื่อติดตามพฤติกรรมการขับรถการใช้ความเร็วภายใต้กฎหมายกำหนด ทั้งนี้หากตรวจสอบพบผู้ขับรถฝ่าฝืนกระทำผิดกฎหมายหรือมีการกระทำผิดซ้ำซากจะดำเนินการมาตรการเด็ดขาดทันทีตั้งแต่เปรียบเทียบปรับจนถึงพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถ ผู้ประกอบการขนส่งที่ฝ่าฝืนไม่กำชับพนักงานขับรถให้ปฏิบัติตามกฎหมายและข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดจนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกรมการขนส่งทางบกจะลงโทษสูงสุดถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตประกอบการขนส่ง ร่วมใจขับขี่ปลอดภัยเพื่อให้ปีใหม่นี้เป็นเทศกาลแห่งความสุขนะคะ ปลอดภัยทุกชีวิตขับรถเป็นมิตรผู้ร่วมทางด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ